ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องกรอบเชิงชายบ้านนะครับก็คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านทรงปั้นหยานะครับกรอบเชิงชายที่เราทำเนี่ย จะเป็นตัวนี้นะครับเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับก็คือเอายาวเต็ม6เมตรเลยนะครับแล้วก็ทำเป็นตัวซอยอย่างนี้ลักษณะนี้เลย หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วก็จะทาสีกันสนิมไว้คือตัวนี้ ความกว้างนะครับตัวเหล็กยาวทั้งบนทั้งล่างเนี่ยอยู่ประมาณ29เซนนะครับผมประมาณ19เซนนะครับ19นะครับผมก็คือเบ็ดเสร็จแล้วนะครับก็เวลาเราติดไม้เชิงชายเนี่ยมันจะเหลืออยู่ประมาณ4เซนนะครับ คือไม้เชิงชายเนี่ย ตัวนี้จะเป็น 2 in 1 นะครับที่ผมทำบ้านหลังนี้ก็เป็นทรงปั้นหยาคือแล้วแต่ลักษณะของบ้านนะครับความกว้างก็อาจจะไม่เท่ากันแต่เราจะทำอย่างนี้แทบทุกหลังนะครับคือกรอบเชิงชายเนี่ย ใช้เหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับทำยาวอย่างนี้เลยนะครับหลังจากที่ทำเสร็จก็ทาสีกันสนิมพร้อมติดตั้งนะครับผม ก็คือแล้วแต่ความกว้างของไม้เชิงชายถ้าหน้า8นิ้วเราก็ลดลงนะครับก็คือลดลงให้เวลาเรายิงตัวฝ้าเนี่ยมันจะได้พ้นนะครับผมเนี่ยหลังจากที่ช่างติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมก็คือตัวบนเนี่ย จะอยู่สูงกว่าจันทันประมาณ5เซนนะครับ5เซนครึ่งประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวล่างนะครับก็คือเราก็หนุนให้สูงนะครับตัวบนแต่ตัวล่างเนี่ยเอาติดนี่เลยนะครับเอาติดท้องจันทันเลย ก็จะพอดีคือถ้าปลายจันทันเราได้ระดับมันก็จะพอดีนะครับผมเนี่ยลักษณะนี้เลยนะครับ นี่ครับก็จะยาวอย่างนี้คือเอาให้ได้แนวนะครับดึงเอ็นเอาให้ได้แนวเป๊ะๆเลย เวลาเรา ติดตัวเชิงชายมันจะง่ายนะครับลักษณะนี้นะครับผมคือแล้วแต่เทคนิคและวิธีการทำงานอย่างนี้เปลืองนะครับเปลืองขึ้นนิดนึงแต่เวลาเราต่อเชิงชายจะง่ายคือเศษเชิงชายเราจะไว้จุดไหนก็ได้นะครับมันจะตกจุดไหนก็ได้นะครับไม้เชิงชาย4เมตร3เมตรอะไรก็แล้วแต่นะครับผม และข้อดีนะครับคือเส้นล่างนะครับตัวที่อยู่ข้างล่างข้างบนเป็นแปรนะครับแต่ตัวล่างเนี่ยจะเป็นตัวเมนทำโครงฝ้าคือ ฝ้าโครงฝ้ารอบนอกเราจะใช้เป็นโครงเหล็กนะครับของบ้านที่ผมทำทุกหลังผมจะทำเป็นโครงเหล็กหมดเลยก็คือจะใช้เหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ้าสมาร์ทบอร์ด4มิลหรือฝ้าระแนงนะ เราก็จะใช้เป็นเหล็กเป็นตัวโครงนะครับ คือการทำงานมันง่ายนะครับแต่ว่าเรื่องเปลืองเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าแข็งแรงกว่านะครับผมก็คืออันนี้แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เราเลือกนะครับแล้วแต่เจ้าของบ้านเลือกใช้แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะทำลักษณะนี้นะครับผมก็คือใช้ ตัวเนี้ย เป็นตัวโครงฝ้าไปในตัวตัวบนเป็นแปรนะฮะลักษณะไม้เชิงชายจะเป็นแบบ2 in 1นะครับตัวกว้าง23เซนนะ ลักษณะนี้เลยครับติดเชิงชายเสร็จแล้วมันก็ จะเป็นแบบนี้นะครับฮะตัวล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวโครงฝ้านะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีทำโครงฝ้าคือ อาจจะ ไม่ค่อยชัดนะครับภาพพอดีผมไปถ่ายตรงสะท้อนแสงนะครับผม ก็เนี่ยครับหลังจากที่เราติดเชิงชายมุงเสร็จแล้วนะครับคืองานหลังคาเสร็จแล้วคราวนี้ก็จะมาทำโครงฝ้าแล้วครับ คือฝ้ารอบนอกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าเรามองจากข้างหน้านะครับ คือผมจะใช้เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดที่มีความหนาอยู่ 6 มิลนะครับคือเป็นลายเสี้ยน นะครับที่เป็นร่องนะครับก็จะเซาะร่องมาเสร็จ แผ่นนี้ความกว้างอยู่1.20 เมตรคูณ2เมตร40นะผมเนี่ยครับตัวโครงฝ้าเราก็จะเอาเป็นเหล็กอย่างนี้นะครับก็คือทำเป็นเหล็กเอาเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับวิ่งรอบเลย คือตัวที่เราทำกรอบเชิงชายเมื่อกี้นะครับผมก็จะเป็นโครงเมนนะครับเราก็เชื่อมยึดข้างในเราก็ข้างในผนังเนี่ย เราก็ใช้วิธีเจาะฝังพุกเนี่ยครับตัวแผ่นฝ้าจะเป็นตัวนี้นะครับ คือความหนาอยู่ที่ 6 มิลนะครับเป็นแผ่นแบบเซาะร่องลายเส้น มีขายทั่วไปนะครับผมแผ่นหนึ่งก็อยู่ประมาณ330 บาทนะครับ ทีนี้เวลาเราติดตั้งเราก็วัดเอาตามขนาดคือความกว้างของตัวฝ้าเองก็จากชายคาออกมาเนี่ยจะประมาณ90 เซนแล้วก็ตัดประมาณนี้เนี่ยครับแผ่นเท่าไม้อัดนะครับผม แต่ความหนาอยู่ที่6 มิลนะครับเวลาเราใช้สกรูเนี่ยจะใช้สกรูปลายสว่านที่เป็นดอก1 นิ้วนะครับก็จะยิงจมนะครับเดี๋ยวเราค่อยโป๊ติดเรานะครับ เนี่ยครับลักษณะนี้เลยนะครับเวลาเราติดฝ้าเสร็จแล้วตรงมุมนะครับ ตรงมุมผมจะใช้วิธีเอาตัวไม้มอบนะครับติดอีกทีหนึ่งนะครับปิดตรงมุมนะครับไม่เห็นร่องนะครับ เนี่ยครับโครงฝ้านะครับเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับส่วนตรงมุมเราจะใช้เหล็กกล่อง2คูณนิ้วนะครับตรงมุมเพราะว่าเวลาเราตัดมุมเผื่อเรายิงขอบถ้าเราไปยิงตัวเหล็กนิ้วนึงเนี่ยถ้าเรายิงเนี่ยมันจะบิ่นแล้วก็มันจะแตกนะครับผม เนี่ยครับตรงมุมนะครับผมลักษณะนี้ก็จะเป็นเหล็กกล่อง2คูณนิ้วส่วนตัวอื่นก็จะเป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วหมดนะครับ อันนี้คือตัวในผนังนะครับผมส่วนตัวด้านนอกเราก็ไปเชื่อมติดกับตัว <coughs> กรอบเชิงชายที่เราทำไว้เลยนะครับผมเนี่ย ก็จะทำงานค่อนข้างจะ โอเคอยู่ครับระดับหนึ่งแต่ว่าท่านใดมีวิธีดีกว่าก็แนะนำกันนะครับ เนี่ยครับเวลาเราติดแผ่นฝ้าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ย คือตรงมุมนะผมจะใช้ตัวไม้ระแนงนะครับโทษทีเมื่อกี้บอกไม้มอบปิดร่องอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับคือมันจะตัดสีนะครับ ครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ